นี่ก็จะเป็นน้ำต้มที่เราต้มซี้นมันเนาะ เมื่อกี้นี่เนาะ ประมาณว่าสีมันก็สิออกเหลืองประมาณนี้นะ สีเหลืองคือแบบประมาณส่ำน้ำปลานะ แนมเบิ่งน้ำปลา น้ำปลาทิพรสเนาะ ประมาณนี้แหละ มันก็สิออกมางามเลยนะ ตัวน้ำที่เราต้มซี้น เจียวน้ำตาลให้มันเหลืองประมาณนี้เนาะ เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้อง แป้งนัว เกลือ ซีอิ๊ว ไข่เนาะ อยู่ในนี่ แล้วเราก็สิเอาน้ำตัวนี้มาคั่วอีกบัดหนึ่ง สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็สิได้มาเฮ็ดหมูฝอย หมูฝอยนี่ก็ได้เฮ็ดมาแล้วเนาะ อันนี้ตำแล้วเรียบร้อยแล้ว บ่ได้เบิ่งขั้นตอนตัว อันบ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ คลิปก่อนก็สิมีแล้วเนาะ อันนี้แต่ว่า อันนี้เฮ็ดอีกก็เลยให้ทุกคนมาเบิ่งอีกเนาะ อันนี้ซี้นก็ประมาณนี้ต้มออกมานะ อันนี้เป็นซี้นสันมันเนาะ เดี๋ยว อันนี้เราก็ตำ ตำก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตำแล้วก็สิออกมาประมาณนี้ อันนี้ซี้น 2 โลกว่าเนาะ ทั้งหมด 2 กิโลกว่า อันนี้ก็ตำแล้ว แล้วเราก็สิมาจีกอีกบัดหนึ่งนะ จีกออกให้มันดึงออกเนาะ ดึงออกจากกันให้มันเป็นฝอยเป็นฝอย แล้วเราจึงมาคั่วบัดนี้ มาขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อันนี้ตำ ตำเอาประมาณนี้เนาะ ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ซี้นมื้อนี้ก็คือว่าอยากงามเลยเนาะ ซี้นเนาะ ซื้อมาก็สิเป็นเส้นงามเนาะ แล้วแต่ซี้นเฮาซื้อ ส่วนซี้นปะโดนหลาย ซี้นหลายมื้อมันก็บ่อยากงามปานใดนะ ตำประมาณนี้เนาะ ซี้นเราก็สิเฮ็ดประมาณนั้นละ ต้มให้มันสุก ต้มใส่น้ำ เฮาเจียวมา เจียวน้ำตาลนะ น้ำตาลออกเหลืองๆ หน่อยหนึ่งก็ใส่เครื่องปรุงก็คือแป้งนัว ใส่น้ำตาล รสชาติก็สิออกหวานแน่เค็มแน่เนาะ อันนี้ก็ตามรสชาติหมูฝอย แล้วเฮามักหวานเฮาก็ใส่ตามหวาน มักบ่หวานปานใดก็บ่ใส่หวานปานใดเนาะ เครื่องปรุงก็บ่ได้ยากหยังหลาย ใส่เกลือ แป้งนัว พริกไทย ซีอิ๊วนะ ก็สิหอม ประมาณนี้แหละ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จากเฮาตำมาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ สิมาจีก จีกออกเลยนะ จีกให้มันน้อยที่สุดนะพี่น้องเนาะ เอาจนมันแล้วพุ้นแหละ ຊີ້ນນີ້ມັນກໍແລ້ວແຕ່ເຮົາເນາະ ຄັນວ່າເຮົາຊື້ຖືກຊີ້ນໃໝ່ໆແດ່ ແລ້ວກໍມັນກໍຊິງາມ ມັນກໍຊິບໍ່ມຸ່ນເນາະ. ຊີ້ນເຮົາເລືອກໂຕນີ້ມັນເປັນຊີ້ນສັນ ສັນນອກມັນເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ເຮັດໄດ້ກໍຊີ້ນສັນກັບຊີ້ນຂາຫຼັງ ມັນກໍຊິເປັນເສັ້ນງາມເລີຍເນາະ ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດຊາດນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ເຮົາມັກ ເຮົາປຸງນຳນ້ຳມັນເນາະ ໃຫ້ນ້ຳມັນພໍດີ. ມັກເຮັດເຄັມເຮົາກໍເຮັດເຄັມ ບໍ່ຫວານປານໃດເຮົາກໍແລ້ວແຕ່ເຮົາ. ອັນນີ້ເຮັດອອກມາຊີ້ນ 2 ໂລກໍເຫຼືອໄດ້ຢູ່ໂລໜຶ່ງເນາະ ໂລປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກໍຕຳເອົາ ຕຳເອົາຄົກ ເຮັດແບບບ້ານໆເລີຍເນາະ ສະບາຍ ງ່າຍໆ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເຄື່ອງຈັກເຄື່ອງອັນຫຍັງມານະ. ກໍເຮັດແບບນີ້ໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂົ້ວສີ່ຂັ້ນຕອນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄັນໂຕໃດມີເອັນ ເຮົາກໍຈັບອອກເອັນມັນ ເຮັດໄປເລື້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍຈະແລ້ວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈີກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອັນນີ້ກໍໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ຈີກປະມານນີ້ນະ. ເຫຼືອຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ເຮົາຊິມາຂົ້ວ ມານີ້ ເຮົາຊິມາຂົ້ວອີກເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຈີກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຈາກເຮົາຈີກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົານ້ຳໂຕທີ່ເຮົາຊຸບນີ້ເນາະ ມາຖອກໃສ່ຂົ້ວນະ ປະມານນີ້. ໝໍ້ກໍຈະ ໝໍ້ຂ້າງກໍຢາກນ້ອຍພຸ້ນລະເນາະ ປົກກະຕິເຮົາກໍຕ້ອງເອົາໃຫຍ່. ຄືຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍເດີນີ້ເນາະ ໂຕນ້ຳ.
เราก็สิคั่วไปเรื่อยๆ บัดนี้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ค่อยพลิก เพราะว่ามันยังบ่แห้งเนาะ ยามใดมันแห้งแล้วเฮาจึงว่า ตอนนี้ไฟแฮงได้เนาะ แฮงก็แฮงพอดีนะ บ่แม่นแฮงกระดักกระโดเนาะ เอาแฮงแบบแฮงปานกลางนะ แต่ถ้ามันแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เฮาขลุ่นบ่ปล่อยมือ ย่านมันติด มันไหม้พื้นเนาะ ประมาณนี้ เฮาก็เปิดไฟละ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายเด้อพี่น้อง เฮาเอาน้ำต้มซุปซี้นหมูเนาะ มาลงใส่ไปนี่ เฮาก็ปรุง ซีมน้ำให้มันพอดี ตามรสชาติเฮามัก แล้วมักเค็ม มักหวาน มักแบบใด หวาน ก็ปรุงนำหั้นก่อนเนาะ แล้วเฮาจึงมาถอกลงนี่ เวลามันแห้งแล้วมันก็สิรสชาติมันก็ได้ตามคือเฮาน้ำเฮาปรุงมาเลย อันนี้คือขั้นตอนเฮ็ดหมูฝอยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตอนนี้ก็ฟดแล้วนะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนนี้เฮาก็มีแต่ค่อยเฮ็ดแบบนี้นะ นี่ก็ถือว่าแห้งลงหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะ ก็จะแห้งลงหลายแล้ว คั่วไปเรื่อยๆ หม้อก็จักน้อยโพดละหม้อ จักหน่อยมันแห้งแล้วมันก็สิฟูขึ้นอีกหลายกว่านี้เนาะ เจียวน้ำตาลใส่แล้วเฮาก็บ่เฮ็ดมันดำหลายเนาะ คันดำหลายแล้วอันนี้มันก็สิออกสีดำ เฮ็ดพอดีประมาณ พอประมาณเนาะ พอเหลืองๆ โอ้ ที่บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดมันเจียวน้ำตาลเนาะ อันนี้ก็ถือว่าแห้งลงหลายแล้ว นี่ก็สิได้เปลี่ยนหม้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนหม้อใส่แล้วนะ อันนี้มันสิสบายกว่าเนาะหม้อ เพราะว่ามันบ่ติด มันสิบ่ติดเนาะ อันนี้ แห้งเติบแล้วเนาะ ไฟใส่ไฟค่อยๆ นี่ ประมาณนี้ เฮ็ดหม้อนี่มันก็สิบ่ติด มันก็สิสบายกว่าเนาะ ประมาณนี้นะ ลืม หอมตุ๊บๆ นะพี่น้องเนาะ ลืม คันล้นก็จะอันนั้นได้นี่ค่ะ ลืมบ่ได้แล้วนี่ ก็อยากไหม้อะไรคันลืมนี่ ต้องระวังสุดๆ นะ กับขั้นตอนนี้ มันก็เริ่ม นี่ก็ถือว่าได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ยังเฮ็ดไฟอ่อนๆ อยู่ เดี๋ยวสิปิดมาส่ำนี้เนาะ บอกพี่น้อง ได้หลายเติบนะ นะ มันก็สิปะให้มันเย็นแล้วจึงมาถอกออกนะ ถือว่าได้แล้ว คันว่าเฮาเฮ็ดขายหรือว่าเฮาต้องเฮ็ดแห้งกว่านี้นะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มักให้มันแห้งๆ เฮาก็คั่วไปเรื่อยๆ เนาะ มักให้เปียก เปียกหลายก็บ่ อันนั้นบ่แซ่บนะ เฮาก็ต้องเฮ็ดพอดี ประมาณนี้นะ นี่ก็ถือว่าแล้วแล้ว ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ละ ให้มันเย็นละ เบยให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วจึงเก็บใส่กระปุกไว้เนาะ ใส่กล่องใส่กระปุกไว้ เก็บไปกินโดนเนาะ อันนี้เนาะ อยู่สองคนหนึ่งประมาณนี้ ไปกินตามได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ให้มันเย็น ให้มันเย็นแล้วจึงเอามาเบยบัดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เบยใส่ลมให้มันแห้ง ให้มันหมดอายฮ้อนมันเนาะ บ่ให้มีอายฮ้อน งามๆ เลยพี่น้อง นี่คือหมูฝอยเนาะ ประมาณนี้ สิมาถอกไว้แป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าได้แล้ว อันนี้ขั้นตอนคั่วแห้งเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ งามๆ เลยพี่น้อง มาจับแล้วนะ มาเบิ่ง ต้องถอกออกอีกเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายส่ำใดเนาะ ก็ได้หลายเติบ ถือว่าได้หลายเติบเนาะ นี่ก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ อันนี้เนาะ ก็ต้องได้ใจเย็นนิดนึงเนาะ ขั้นตอนตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเด้อพี่น้อง ก็ออกมาเบยให้มัน อันนั้นเนาะ เบยใส่อากาศให้มันอายฮ้อนมันออกหมดเนาะ ประมาณนี้ อันนี้มันก็บ่อยากเห็นแจ้งให้ปานใดเนาะ อันนี้กลางคืนเนาะ เฮ็ดกลางคืน อันนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงครึ่งแล้วนะ ประมาณนี้นะ แล้วแล้วนะ นี่มาเบย ถือว่าแล้วแล้วเด้อพี่น้องนี่ สีเหลืองๆ งามๆ เนาะ สีมันก็บ่อยากแจ้งปานใด เพราะว่าถ่ายกลางคืนนี่ ได้พี่น้อง ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สร้างคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งเนาะ ได้ชมนำกัน ประมาณนี้นะ สีสันมัน นี่หมูฝอย ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ขอบใจ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ไปก่อนนะ บ๊ายบาย